ในวันที่ลูกสาวเจ๊ตับ เฮ้ยไม่ใช่ ลูกสาวฉันร้องไห้ โชคดีมากที่ฉันไปเจอคลิปของเจ๊ตับ นั่นก็คือนางกำลังกินมันหนึบและฉันก็สั่งมาอีกแล้ว และนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันจะกินมันหนึบกับน้องยูจิน มาดูกันว่ามันหนึบเนี่ยของมีสุกเนี่ยจะทำให้ยูจินหยุดร้องไห้ได้หรือไม่ตอนนี้นางกำลังงงๆ แต่ก็ยังร้องไห้อยู่อ่ะเดี๋ยวแม่จะแกะกินเลยลูกแม่อยากกินมานานแล้วแกมาดูกันนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงรสชาติจะเป็นยังไงเจ๊ตับตั้งแต่ติดตามเธอเนี่ยฉันมีแต่ของกินเต็มบ้านแล้วอ่ะทุกคนดูเลยนี่ยูจินเริ่มเริ่มอารมณ์ดี เริ่มหยุดร้องไห้และสงสัยว่าคุณแม่ทำอะไร คุณแม่จ๋าทำอะไร ทุกคนนี่ดูหน้านางก็ยังงงๆแต่หยุดร้องไห้แล้ว แต่น้ำตายังคงไหลไม่หยุดอะมาดูกันว่าหลังจากที่อีแม่กินมันหนึบยูจินจะเป็นยังไงยังร้องไห้เพราะว่าคุณแม่ไม่รีบแกะสักทีโอเคลูกแม่ขอโทษนะจ๊ะเธอฉันจะบอกว่ามันอร่อยมากนะ คือรสชาติเหมือนทานมันเผาแล้วก็หวานน้อย เพราะว่าทางร้านเนี่ยเขาไม่ได้ใส่น้ำตาลเนาะไม่ได้ใส่แป้งด้วย เป็นมันเอาไปทำแบบ soft dry เหมือนกันอบแห้งอะไรเงี้ยเธอ ฉันจะบอกเลยว่ามันนุ่มมาก มันนุ่มจริง ๆ นี่กัดให้ดูชม ในวันที่ลูก